องเกี่ยวกับออสเตรเลียครับเขาทุ่มงบประมาณมหาศาลนะในฝั่งของกลาโหมเนี่ยในการซื้อเรือรบจากญี่ปุ่นอืมข่าวนี้น่าสนใจยังไงเดี๋ยวมาคุยกันนิดนึงครับมันเป็นข่าวใหญ่ของโลกพอสมควรนะหลังจากกลาโหมของออสเตรเลียครับตกลงซื้อเรือรบล่องหน โมกามิรุ่นใหม่ที่ผลิตโดยบริษัท Mitsubishi Heavy Industry ของญี่ปุ่นครับสั่งซื้อเนี่ยไม่ใช่แค่ลำเดียวนะสั่งซื้อถึงสิบเอ็ดลำครับมูลค่ารวม แล้วแต่แหล่งข่าวนะบางแหล่งข่าวอยู่ที่ หกพัน ล้านดอลลาร์ถึง หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์เอาว่าอยู่ประมาณสัก สองแสน กว่าล้านบาทนะครับโดยเรือลำแรกที่จะเข้าประจำการในกองทัพเรือออสเตรเลียเนี่ยภายในปี สองพันสามสิบ นี้แล้วนะก็อีกไม่กี่ปีข้างหน้าความโดดเด่นของเรือรบโมกามิตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามีการพัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็เป็นรุ่นที่ได้รับการปรับปรุงให้ตรวจจับด้วยเรดาร์ได้ยากมากขึ้นมาเลยได้เป็นชื่อเรือรบล่องหนนะครับแล้วก็ติดตั้งท่อยิงแนวตั้งถึงสามสิบสองท่อสำหรับยิงขีปนาขีปนาวุธพิสัยไกลรวมไปถึงสามารถ ยิงขีปนาวุธล่องหนพิสัยไกลได้อีกด้วยโดยเฉพาะตัวที่เรียกว่าโทมาฮอคนั่นเองนะแล้วทำไมออสเตรเลียถึงซื้อเรือรบจากญี่ปุ่นล่ะก็ถ้าดูนะก็ต้องพูดอย่างนี้ครับว่าเรือโมกามิเนี่ยสามารถตอบสนองความต้องการด้านขีดความสามารถแล้วก็การต่อสู้เชิงกลยุทธ์ได้อย่างรวดเร็วครับแล้วก็เรือโมกามิเนี่ยสามารถเอาชนะคู่แข่งอย่างเรือรบจากเยอรมันเกาหลีใต้แล้วก็สเปนได้และที่สำคัญครับเรือโมกามิเนี่ยมีต้นทุนในการดำเนินงานตลอดอายุการใช้งานที่ต่ำที่สุดและก็สามารถตอบสนองตารางเวลาการจัดหาที่เร่งด่วนของออสเตรเลียได้ และที่สำคัญสุดๆเลยก็คือ เรือรบประเภทนี้ เขาไม่ได้ต้องการเปลี่ยนแปลงมากก็คือมันเป็นเรือรบที่ญี่ปุ่นใช้อยู่แล้วนะเพียงแค่เปลี่ยนป้ายจากภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมาเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นเองนะครับและที่สำคัญครับมันช่วยลดความเสี่ยงของโครงการแล้วก็ยังคงใช้ระบบการรบของญี่ปุ่นได้นั่นเองเพราะว่ามันอยู่ในคาบสมุทรเดียวกันเนาะมันอยู่ในฝั่งเดียวกันนะครับการซื้อก็เลยเกิดขึ้นแล้วก็ตอบโจทย์ได้ค่อนข้างชัดเจนแล้วข้อตกลงสำคัญ ต้องบอกเลยครับว่ามันคือ สะท้อนถึงแนวทางเชิงยุทธศาสตร์ครับที่สอดคล้องกันระหว่างออสเตรเลียแล้วก็ญี่ปุ่นก็หมายถึงว่าเขามีการ ร่วมกัน ในการพัฒนานะครับแล้วก็การส่งยุทโธปกรณ์ขนาดใหญ่ครั้งนี้ของญี่ปุ่นเนี่ยก็เริ่มต้น เรียกว่าเป็นครั้งยิ่งใหญ่หลังจาก นับจากสงครามโลกครั้งที่สองนะแล้วก็น่าจะเริ่มมีการพัฒนาเพิ่มขึ้นในอนาคตนะครับมันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนของความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญอย่างยิ่งของสองพันธมิตรสำหรับ สำคัญนะครับของทั้งออสเตรเลียแล้วก็ ญี่ปุ่นนะครับ โดยเฉพาะ การเพิ่มขีดความสามารถครั้งนี้เนี่ยก็น่าจะช่วยให้ กองทัพของออสเตรเลียเนี่ยเข้มแข็งมากขึ้น สำหรับผมถ้าข่าวนี้อ่านเมื่อสัก สองสาม ปีที่แล้วอาจจะรู้สึกงงๆนิดหน่อยนะ แต่วันนี้ผมเชื่อว่า ไม่มีใครอยากได้สงครามครับ แล้วก็ไม่อยากให้สงครามเกิดขึ้นนะ แต่ว่าก็ต้องเปลี่ยนความคิดแล้วล่ะครับ เพราะว่าการที่กองถ้าประเทศเราไม่มีกองทัพที่แข็งแรงหรือว่าไม่มีการซ้อมรบอย่างสำคัญเนี่ยมันก็ มันก็จะดูไม่มั่นคงแล้วก็ดูไม่ปลอดภัยนะ ใครที่เคยบอกว่าสงครามไม่จำเป็นอีกแล้ว ผมว่าวันนี้อาจจะต้องเปลี่ยนความคิดครับ เพราะว่า แม้กระทั่งประเทศไทยที่บอกว่าเราจะไม่ลุกรานใครอยู่เฉยๆเนี่ยก็ยัง มีเขาเรียกว่าการปะทะกันเกิดขึ้นได้เลยนะ แล้วก็ยังมีรายงานออกมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนะครับ ใครคิดเห็นยังไงก็ฝากคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ สำหรับผมผมมองว่ากองกำลังที่พร้อมรบย่อมสำคัญกว่าไม่มีจริงๆครับอ่ะโอเค
สเปรย์แอลกอฮอล์คุโมะปกป้องมั่นใจปลอดภัยทั้งครอบครัวทำจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้สูงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวผมนะครับ มักจะพกรุ่นนี้ครับ ห้าสิบห้ามิลลิลิตร ไว้เวลาพกพาขึ้นเครื่องครับ ก่อนทานอาหารผมก็จะพ่นที่มือแบบนี้ จะได้มั่นใจว่ามือสะอาดพร้อมที่จะหยิบอาหารเข้าปากได้ครับ และที่สำคัญครับ รุ่นใหม่ของเราสามารถที่จะคงคุณภาพได้นานสูงสุดถึง หก ปี จะได้มั่นใจว่ายังคงคุณภาพเหมือนเดิมตลอดการใช้งานครับ สนใจสามารถซื้อได้ที่ เอฟ เอ็น ทุกสาขาและ เอฟ เอ็น Mall ในแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มครับ